นี่เป็น ของอำเภอโคกโพชัยนะครับ โคกโพชัยก็อยู่แถวแถวมันจาคีรี พี่น้องทางโคกโพชัยก็มีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ เป็น ผ้าถุงเนาะ มาจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวให้กับผู้ที่เดินทางมาเที่ยวชมงานเทศกาลไหมปีนี้ครับผ้าไหมของพี่น้องชาวโคกโพชัยนะครับ มาจำหน่ายตั้งแต่วันแรกของการจัดงานเทศกาลไหมแล้วล่ะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนเรื่อยมาครับ จนวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วก็ตามครับแต่ว่าถ้าหาก งานเทศกาลไหม เสร็จสิ้นลงไปก็สามารถที่จะเดินทางไปที่บริเวณ อำเภอโคกโพชัยได้เพื่อเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆของกลุ่มแม่บ้านกลุ่มเกษตรกรของเราครับ ครับ บริเวณใต้ถุนบ้านก็มีผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับรวมทั้งปลาร้าครับขาดบ่ได้ครับพี่น้องบ้านเฮา